นี่เป็นแยกคำน้ำแซบครับ ซ้ายมือออกอุบลราชธานีรอบเมืองครับ ขวามือออกอำเภอน้ำยืนเดชอุดมพิบูลมังสาหาร ตรงไปเข้าสู่อำเภอวารินชำราบ ไปดูถนนสายรอบเมือง เรียบแม่น้ำถนนเรียบแม่น้ำมูลนะครับ เลี้ยวซ้ายลง โรงเรียน วารินวิชาชาติ จะพาไปดู ถนนเลียบแม่น้ำมูลครับฝั่งอำเภอวารินชำราบก่อนนะครับ แล้วค่อยไปฝั่งอุบลราชธานี นี่ครับ บ้านช่างหม้อนะครับ แถวนี้จะทำหม้อทำไหทำ เตาถ่าน เยอะแยะมากครับแถวนี้เอาไปขาย ทั่วประเทศ นี่ครับ ซ้ายมือตากแดดกันอยู่นี่นะครับลิ้นเตาก็ตากแดดอยู่นี่นะครับ เอาดินเหนียวมาผ่านกรรมวิธี นี่ครับ มีหม้อมีไห บ้านช่างหม้อ เตาถ่านเยอะแยะครับ ทำตลอดแนวหมู่บ้านแถวนี้นะครับเลียบแม่น้ำมูลฝั่งอำเภอวารินชำราบ นี่ครับฝั่งซ้ายมือก็เป็นแม่น้ำมูล ตอนนี้อยู่ที่ฝั่งอำเภอวารินชำราบนะครับ ก็มีการทำถนนใหม่คสรคอนกรีตเสริมเหล็กนะครับ ถนนเลียบ ฝั่งแม่น้ำมูลอำเภอวารินชำราบ มีผนังกั้นน้ำเรียบร้อยกันตลิ่งพังนะครับ ฝั่งอุบลราชธานีก็มีการก่อสร้างถนนเลียบฝั่ง เลียบ แม่น้ำมูลนะครับฝั่งอุบลราชธานีกำลังก่อสร้างยังไม่แล้วเสร็จ กำลัง อัดดินอยู่ครับ เสร็จบางส่วน ถ้าเสร็จแล้วก็จะสวยงามครับ เป็นจุดชมวิวของอุบลราชธานีถนนเลียบฝั่งแม่น้ำมูล ออกซ้ายก็ยูเทิร์นใต้สะพานนะครับกลับเข้าสู่อำเภอวารินชำราบออกขวาก็ขึ้นสู่ถนน วารินอุบลครับ ไปขึ้นสะพานเสรีประชาธิปไตย อันนี้เป็นสะพานเดิมนะครับ สร้างตั้งแต่เมืองอุบล มีสะพานนะครับฝั่งนี้ สะพานเสรีประชาธิปไตยนะครับฝั่งนี้ อีกฝั่งหนึ่งก็เป็นสะพานรัตนโกสินทร์สองร้อยปีครับ ก็บูรณะซ่อมแซมมาหลายครั้ง อยากพาลงไปดูด้านล่างถนนเลียบฝั่งแม่น้ำมูลนะครับ อันนี้ผมน้ำพุ ราชธานีครับ คู่บ้านคู่เมืองมาตั้งแต่สมัย นานมาแล้วครับ วงเวียนน้ำพุ อันนี้เป็นอนามัยเจ็ด เดิมคืออนามัยเจ็ดนะครับตอนนี้เปลี่ยนชื่อเป็นอะไรไม่รู้
สภากาชาดไทย
สาธารณสุข ตรงข้างหน้าคือวัดสุปัตนะครับ ใครมาเที่ยวมาให้อาหารปลาก็ วัดสุปัต เข้าไปออกขวาเข้าสู่ มีโรงเรียนสมเด็จนะครับโรงเรียนคู่บ้านคู่เมือง คู่วัด นี่ครับ
อืม
ทางลง ข้างวัดสุปัตหน้าวัดสุปัตนะครับ อันนี้เป็นถนนเลียบฝั่งแม่น้ำมูลครับ ฝั่งของอุบลราชธานีนะครับ ฝั่งที่ขับรถผ่านมาทางโน้นแล้วก็ ทางโน้นก็เป็นฝั่งอำเภอวารินชำราบนะครับ ตอนนี้ก็มีการก่อสร้างถนนเลียบฝั่งแม่น้ำมูล ใต้สะพานเสรีประชาธิปไตยนะครับ เราจะไปดู ตอนนี้ขับรถจอดไว้ก่อนนะครับ แฟนยังนั่งอยู่ในรถในรถจะพาไปดู นี่ครับ ถนนสายน้ำแม่น้ำสายหลักของอุบลราชธานีแม่น้ำมูลนะครับ ที่ไหลผ่านอุบลราชธานีมาน้ำท่วมทุกปีครับ ตอนนี้มีการก่อสร้างผนังกั้นน้ำเลียบฝั่งแม่น้ำมูลด้าน วัดสุปัตวนารามนะครับ วัดสุปัต ตลาดใหญ่ฝั่งทางโน้นก็เป็นตลาดใหญ่นะครับ ที่เห็นข้างหน้า ทางโน้นนะครับ เป็นตลาดใหญ่นะครับสะพานเสรีประชาธิปไตย มีสองสะพานคู่กันนะครับ สะพานหนึ่งสะพานเดิมเขาเรียกว่าสะพานเสรีประชาธิปไตยนะครับ อีกสะพานหนึ่งคือ สะพานรัตนโกสินทร์สองร้อยปีนะครับ ฝั่งทางโน้นก็เป็นฝั่ง อำเภอวารินชำราบนะครับ เดี๋ยวเราจะขับรถย้อนกลับไปที่ หน้าตลาดใหญ่แล้วก็กลับขึ้นสะพาน สองร้อยปีก็เข้าสู่อำเภอวารินชำราบครับ แม่น้ำมูล ถนนสายหลักเข้าลงสู่ก่อนลงสู่ปากมูลนะครับ แม่น้ำมาทางยโสธร นะครับ มาจากทาง ร้อยเอ็ด กาฬสินธุ์ก็ผ่านมาทางนี้นะครับ ลงมาทางนี้หมดนะครับ เดี๋ยวเราจะขับรถย้อนกลับไปที่ ตลาดใหญ่ก็ขึ้นตรงวัดเลียบนะครับ ข้างหน้านี้เป็นสะพานเสรีประชาธิปไตยนะครับ อันนี้กล้องรถ เมื่อก่อนถนนไม่มา มาหยุดแค่ใต้สะพานนะครับ ต่อมาก็มีการก่อสร้าง นี่ครับ ถนนเรียบแม่น้ำมูล ที่เป็นตลาดใหญ่นะครับ ตลาดเก่าแก่ของอุบลราชธานี เมื่อก่อนยังไม่เป็นแบบนี้นะครับ เป็นแค่หลังคาไม้ก็มีแม่ค้ามานั่งขายของกัน นะครับ วางกับพื้น ตอนนี้พัฒนาเป็นตลาดเทศบาลแล้วนะครับ ตลาดใหญ่ อันนี้เป็นสะพานสร้างคู่ขนานมานะครับ สะพานเสรีประชาธิปไตย นี่ครับ สะพานใต้สะพานเลยนะครับ เสียงรถวิ่ง อันนี้เป็นสะพานเดิมครับ สะพาน เสรีประชาธิปไตยกับสะพาน รัตนโกสินทร์สองร้อยปีคู่ขนานกันนะครับ นี่ครับ ด้านนี้นะครับ สะพานเก่าแก่สร้างมา นานพอสมควรนะครับอุบลราชธานีแม่น้ำมูล ฝั่งทางโน้น อุบล ฝั่งทางโน้นนะครับเป็นอำเภอวารินชำราบนะครับ ฝั่งทางนี้เป็นอุบลราชธานีก็มีการต่อเติมสร้างใหม่นะครับถนนเลียบแม่น้ำมูล ยาวออกไปโน้นนะครับเลียบฝั่งแม่น้ำมูล ไปจนถึงถนนสายรอบเมืองนะครับ ฝั่งทางนี้ก็ขับรถมาเมื่อกี้นะครับ ถ้าเป็นคอสลอคอนกรีตเสริมเหล็ก มีผนังกั้นน้ำกันตลิ่งพังนะครับตลอดแนว นะครับ อันนี้เป็น ท่าน้ำครับสมัยปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด เคยนั่งเรือจากฝั่งอำเภอวารินชำราบ นั่งเรือข้ามมาจากอำเภอวารินชำราบนะครับ มาถึงฝั่งนี้มาขึ้นท่าเรือที่ตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นตลาดใหญ่ครับ อุบลราชธานี เมื่อก่อนเคยมาดูแข่งเรือครับ ตอนนี้ไม่ค่อยได้มาดู จะมีแข่งเรือทุกปีครับ ออกพรรษา เริ่มต้นจากโค้งน้ำตรงนู้นนะครับ โค้งน้ำตรงนู้นมาก็มา เข้าเส้นชัยอยู่ แถวนี้ครับ เมื่อก่อนตอนเป็นเด็กนะครับ เคย มายืนดูเครื่องบินไอ้กัน ทหารสหรัฐนะครับตกแม่น้ำมูลตรงฝั่งตรงโค้งนี้นะครับ ตรงโค้งนู้น เครื่องบินตกนะครับของไอ้กันตกแม่น้ำมูล อยู่ตรงทางโค้งตรงนี้พอดีครับนี่ นะครับตรงนี้พอดีนะครับ ลำใหญ่ๆตกแม่น้ำมูลตรงนี้นะครับลงฉุกเฉิน นะครับเมื่อปี ตอนเป็นเด็กอยู่เรียนอยู่ป สี่ ครับมาดูเครื่องบินสหรัฐตกแม่น้ำมูลนะครับ เราก็จะขับรถกลับออกไปขึ้น หน้าข้างวัดเลียบนะครับกลับไปอำเภอวารินชำราบ นี่ตลาดใหญ่นะครับ ไปแล้วครับ เขาเต้นให้ดูแล้ว อันนี้เป็นตลาดใหญ่ครับตอนสมัยน้ำท่วมอุบลก็ เจอกับบินบรรลือฤทธิ์นะครับมาช่วยอุบลราชธานีตรงนี้นะครับก็ นี่ครับตลาดใหญ่ ด้านล่างก็เป็นที่ลานจอดรถ นะครับ ขึ้นไปก็เป็นตลาด ข้างล่างก็เป็นที่จอดรถนะครับ เป็นลานจอดรถ เรากลับเข้าสู่ ถนนเสรีประชาธิปไตยครับขึ้นออกเออด้านซ้ายครับด้านซ้าย นี่ครับ ด้านซ้ายขึ้นไปก็ข้างตลาดใหญ่นะครับ ใครจะมาเที่ยวดู ถนนเลียบแม่น้ำมูลก็มาครับ เป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ที่ของอุบลราชธานีครับ ต่อไปก็เลี้ยวซ้ายออกวงเวียนน้ำพุ กลับเข้าสู่อำเภอวารินชำราบ ข้ามสะพาน รัตนโกสินทร์สองร้อยปีครับ นี่ครับตลาดใหญ่ ถนนเก่าแก่ของอุบลราชธานีครับ ด้านหน้าก็เป็นวงเวียนน้ำพุครับ แล้วก็จะออกซ้ายขึ้นสะพานรัตนโกสินทร์สองร้อยปี กลับสู่อำเภอวารินชำราบครับ สมัยก่อนมีแค่สองเลนนะครับ น้ำท่วมก็ ต้องใช้เรือข้าม ตอนนี้ก็มีการขยายถนนเป็นสี่เลนแล้วก็สร้างสะพานคู่ขนานครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณที่ติดตามครับผม สวัสดีครับ